บทที่ เจ็ดสิบเจ็ด เติมน้ำมันใส่ไฟ แม้ว่าซื่อเฟิงจะถามอย่างไม่ใส่ใจเท่านั้น แต่หัวของ Stabbing Heart กลับหมุนอย่างกระทันหัน ดวงตาของเขามองซื่อเฟิงด้วยความคาดหวัง ด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้นบนใบหน้าของเขา เขาถาม เป็นไปได้ไหม พี่เยเฟิง คุณมี Glimmer Chestplate Forging Design หรือเปล่า ปัจจุบัน Forging Design สำหรับอุปกรณ์บรอนซ์ถูกแย่งชิงอย่างบ้าคลั่ง โดยกิลด์ใหญ่ ๆ ทั้งหมด แข่งขันกันด้วยความลึกของการสนับสนุนทางการเงินของพวกเขา ไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่าจำนวน Glimmer Chestplate Forging Designs ที่เหลือจะขายออกไปแค่ไหน บางทีกิลด์ระดับแนวหน้าอาจซื้อ Forging Design ทั้งหมด โอกาสของกิลด์ระดับ สอง ในการได้รับอันหนึ่งอาจจะไม่มีวันมา หากเขาสามารถได้รับ Forging Design สำหรับอุปกรณ์บรอนซ์ตอนนี้ Assassin's Alliance สามารถก้าวไปข้างหน้าจากกิลด์ระดับ สอง อื่น ๆ ได้หนึ่งก้าว พวกเขาจะสามารถสร้างชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่ให้กับตนเอง และทำกำไรมาก ในเวลานั้น พวกเขาจะมีโอกาสมากขึ้นเมื่อแข่งขันเรื่อง White River City อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงแค่ส่ายหัว อารมณ์ตื่นเต้นของ Stabbing Heart ถูกดับลงทันที กลายเป็นท้อแท้ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เขาคิดดูแล้ว นอกจาก Black Flame Forger และ Hammer Trading ยังไม่มีผู้เล่นคนที่ สาม ที่สามารถนำ Forging Design ออกมาได้ หลังจากทั้งหมด ไอเทมเช่นนี้ขึ้นอยู่กับโชคในการได้รับมัน คุณไม่ต้องการประมูล Glimmer Chestplate หรือ ฉันสามารถให้เงินคุณยืมได้ ซื่อเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงไม่รีบร้อน ความตระหนักฟาดฟัน Stabbing Heart ซื่อเฟิงแท้จริงแล้วร่ำรวยมาก เป็นที่ชัดเจนว่าเขามีทรัพย์สินมากมาย เป็นที่ชัดเจนว่าเขามีทรัพย์สินมากมาย จากวิธีที่เขาสามารถเอาเงิน ยี่สิบ เหรียญเงินออกมาได้ โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม อย่างไรก็ตาม เมื่อเปรียบเทียบกับกิลด์ระดับแนวหน้าเหล่านั้น ความแตกต่างยังคงยิ่งใหญ่เกินไป มันจะน่าอัศจรรย์ หากซื่อเฟิงมีเงิน สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญเงิน ดังนั้น Stabbing Heart จึงพูดด้วยการถอนหายใจ พี่เยเฟิง ไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อคุณ แต่ราคาของ Glimmer Chestplate Forging Design สูงเกินไป แค่ ยี่สิบ หรือ สามสิบ เหรียญเงินจะไม่มีประโยชน์มาก โอ้ แล้วคุณต้องการเท่าไหร่เพื่อประมูลมัน ซื่อเฟิงถามด้วยความมั่นใจ แม้ว่าซื่อเฟิงไม่รู้ว่าต้องการเท่าไหร่เพื่อประมูล Forging Designs เขามีเงินกว่า สี่ เหรียญทองที่เขาได้รับจาก Forging Design สอง ชิ้นที่ขายไป เงินจากไอเทม สอง ชิ้นนี้ได้ฝากไว้ในกระเป๋าของเขาแล้ว ดังนั้นเขามั่นใจว่าเขาจะสามารถประมูล Glimmer Chestplate Forging Design ที่ สาม ได้สำเร็จ เขายังสามารถทำให้ Stabbing Heart เป็นหนี้บุญคุณเขาได้ด้วยการทำเช่นนี้ ในกรณีใด ๆ เหรียญเหล่านี้ยังคงจะอยู่ในมือของเขา ทำไมเขาถึงจะต่อต้านการตัดสินใจนี้ ผลลัพธ์ของ Glimmer Chestplate Forging Design เกินความคาดหวังของซื่อเฟิงไปไกล ด้วยกิลด์มากมายที่ออกแรงทั้งหมด แข่งขันกันเพื่อ Forging ไม่น่าแปลกใจจะมีการขาดแคลนสกุลเงินเกมทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้น อย่างไรก็ตาม สถานการณ์นี้เป็นข่าวดีมากสำหรับซื่อเฟิง หากซื่อเฟิงไม่เติมน้ำมันใส่ไฟตอนนี้ เขาจะไม่ยุติธรรมกับความพยายามอันยากลำบากของเขา Stabbing Heart ชูนิ้วสามนิ้ว พูดอย่างหมดท่า การแข่งขันตอนนี้กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ตามการประเมินของฉัน เราต้องการอย่างน้อย สาม เหรียญทอง เพื่อรับประกันการประมูล มิฉะนั้นจะไม่มีความหวังสำหรับความสำเร็จ คุณมีเท่าไหร่ในฝั่งของคุณ ซื่อเฟิงถาม โดยริเริ่มขึ้นเอง เขาไม่ตั้งใจจะยืมเงิน สาม เหรียญทองให้ Stabbing Heart ในลมหายใจ ฉันมี สอง เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน มันยากมากที่จะรวมสกุลเงินเกมตอนนี้ เนื่องจากกิลด์อื่นๆ ซื้อไปเกือบหมดแล้ว ฉันวางแผนจะยอมแพ้การแข่งขันแล้ว และแผนที่จะไป level up Stabbing Heart พูดด้วยการถอนหายใจ งั้น ฉันจะยืมเงิน เก้าสิบ เหรียญเงินให้คุณ แบบนั้นคุณจะรวบรวมได้ สาม เหรียญทอง ซื่อเฟิงพูดอย่างยิ้มแย้ม เขาเลือกที่จะเทรดกับ Stabbing Heart ทันที วางเงิน เก้าสิบ เหรียญเงินในหน้าต่างการเทรด Stabbing Heart ตกใจทันที เมื่อเขาเห็นเงิน เก้าสิบ เหรียญเงินในหน้าต่างการเทรด เขาไม่คิดว่าซื่อเฟิงจะมีเงินมากขนาดนี้ นอกจากนี้ซื่อเฟิงยังใช้เงินกว่า สิบ เหรียญเงินเมื่อสักครู่นี้ นั่นไม่ได้หมายความว่าซื่อเฟิงมีอย่างน้อยหนึ่งเหรียญทองในตัวเขาหรือ หาก Assassin's Alliance ไม่ใส่ความพยายามทั้งหมดในการรวมทุนการเงิน ทุนหมุนเวียนของกิลด์จะคล้ายกับจำนวนที่ซื่อเฟิงมี อย่างไรก็ตาม พวกเขาเป็นกิลด์ระดับ สอง และสมาชิกกิลด์ของพวกเขามีจำนวนกว่า สองหมื่น คน พวกเขายังมีทีมทำเงินเฉพาะ ห้าร้อย คน ในขณะที่เดียวกัน เงินที่ซื่อเฟิงได้มาคนเดียว จริงๆ แล้วมากหรือน้อยเท่ากับกิลด์ของเขา พี่เยเฟิง ขอบคุณจริงๆ ฉันจะตอบแทนบุญคุณนี้ในอนาคต ราวกับว่าฉันไม่สามารถปล่อยให้พี่ขาดทุนได้ พรุ่งนี้ฉันจะคืนเงินหนึ่งเหรียญทองให้คุณแน่นอน ปัจจุบัน สกุลเงินเกมของอาณาจักรของเทพมีค่ามาก โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ Forging Design ถูกแข่งขัน โดยปกติ Stabbing Heart ต้องการซื้อมันด้วย Credits อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาคิดถึงความมีค่าของสกุลเงินเกม มันยากที่จะซื้อ แม้ว่าเขาจะมีเงิน นอกจากนี้ซื่อเฟิงไม่ขาด Credits ดังนั้นเขาจึงไม่มีความกล้าที่จะปล่อยคำเหล่านั้นออกมาจากปากของเขา และแทนที่จะเลือกที่จะชดเชยซื่อเฟิงด้วยดอกเบี้ยสิบเหรียญเงิน อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงกลายเป็นคนไร้คำพูดเล็กน้อย เนื่องจากเขาต้องการแค่ Credits เท่านั้น เขากำลังแบกรับภาระหนี้สินจำนวนมาก นอกจากเวิร์กช็อปและค่าเช่าที่เขาต้องการในอนาคต เขาต้องการเงินอย่างมาก เขาจะทำอะไรกับสกุลเงินเกมมากนั้น มันจะเชื่อถือได้เท่ากับ Credits ยิ่งเขาเริ่มเวิร์กช็อปของเขาเร็ว เขาก็ยิ่งสามารถรับสมาชิกปาร์ตี้ที่มั่นคงเร็วขึ้น เมื่อเขาสามารถเข้า dungeon ขนาดใหญ่ได้ เขาจะสามารถหาเงินได้ดีขึ้น level up และเพิ่มชื่อเสียงของเวิร์กช็อป สร้างรากฐานที่ดีเพื่อการสร้างกิลด์ของเขา หากเขาเริ่มช้าเกินไป มันจะยากแม้จะเหยียบเท้าใน White River City พี่ Stabbing Heart อย่าพูดแบบนั้น หากคุณไม่ปรากฏตัววันนี้ ฉันจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้เลือดได้ ฉันเป็นหนี้บุญคุณคุณ ดังนั้นสำหรับเงิน เก้าสิบ เหรียญเงินนี้ ฉันจะขายเหรียญเงินแต่ละเหรียญให้คุณในราคา หกสิบ Credits ทุกกิลด์จะต้องการเหรียญในช่วงเริ่มต้นของเกม ดังนั้นคุณต้องไม่สุภาพกับฉัน ซื่อเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ Stabbing Heart รู้สึกซาบซึ้งทันทีจากคำพูดของซื่อเฟิง เขาคิดว่าซื่อเฟิงเป็นเพื่อนที่คุ้มค่าที่จะรู้จัก หากเขาคืนเงินหนึ่งเหรียญทองให้ซื่อเฟิงพรุ่งนี้ มันจะสร้างปัญหามากมายให้กับการดำเนินงานของกิลด์นอกจากนี้การเลี้ยงดู Forgers และการซื้อวัตถุดิบต้องการเหรียญจำนวนมาก มันไม่อาจจะดีไปกว่านี้ได้ หากเขาซื้อพวกมันโดยใช้ Credits ฉันขอบคุณพี่เยเฟิงไม่พอ อย่างไรก็ตาม หกสิบ Credits ต่ำเกินไป ฉันไม่มีความกล้าที่จะซื้อพวกมันในราคานั้น และแค่พูดมันก็จะทำให้คนอื่นล้อเลียนฉัน ฉันจะซื้อเหรียญเงินแต่ละเหรียญในราคา แปดสิบ Credits รวม เจ็ดพันสองร้อย Credits ฉันจะโอนพวกมันไปยังบัญชีของคุณทันที Stabbing Heart มีความยินดีมาก แม้ว่าซื่อเฟิงจะมีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ Stabbing Heart ก็ยังจะดื้อรั้นโอน Credits ทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อย ให้ซื่อเฟิง พี่เยเฟิง ฉันจะประมูล Forging Design ก่อน หากคุณมีปัญหาใด ๆ ในอนาคต กรุณาอย่าลังเลที่จะติดต่อฉัน ฉันจะออกแรงทั้งหมดเพื่อช่วยคุณแน่นอน พูดจบ Stabbing Heart รีบไปกับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาไปยังบ้านประมูล เมื่อเห็น Credits เพิ่มขึ้น เจ็ดพันสองร้อย ในบัญชีธนาคารของเขา ซื่อเฟิงยิ้มอย่างหมดหวัง ความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับ Stabbing Heart เติบโตขึ้นในใจของเขา ปัจจุบันบัญชีธนาคารของเขามี Credits มากกว่า สองหมื่น Credits เงินสำหรับหมวกกันน็อกเกมเสมือนจริง สอง ใบได้รับการรักษาความปลอดภัยแล้ว อย่างน้อยที่สุดเขาจะไม่สูญเสียหมวกกันน็อกเกมเสมือนจริง และสูญเสียความสามารถในการเล่นอาณาจักรของเทพ งานที่เหลือที่เขามีคือหาเงินมากขึ้น และรวบรวมเงินทุนบางส่วนก่อนการเริ่มต้นของงานเลี้ยงสามัคคี ใครจะรู้ เขาอาจจะได้รับโอกาสยิ่งใหญ่ในงานเลี้ยงสามัคคี สร้างรากฐานที่ไม่สามารถสั่นคลอนได้ให้กับเวิร์กช็อปของเขา ในชีวิตก่อนหน้าของซื่อเฟิง ชาโดได้รับโอกาสใหญ่ในงานเลี้ยงสามัคคี มันเป็นเพราะโอกาสนี้ที่ทำให้ความแข็งแกร่งของ Shadow Workshop เพิ่มขึ้นอย่างมาก ให้ความมั่นใจพวกเขาในการแข่งขันกับกิลด์ระดับ สาม อื่น ๆ เรื่องสิทธิ์ในการควบคุม White River City ในชีวิตนี้ด้วยความที่เขาจะเข้าร่วมงานเลี้ยงสามัคคี เขาจะไม่ปล่อยโอกาสยิ่งใหญ่นี้ไปโดยธรรมชาติ เขาจะแข่งขันให้มากที่สุดเท่าที่เขาทำได้ ตามมา ซื่อเฟิงมองหาโรงแรมและเช่าห้องพักที่นั่น ในเมืองใบไผ่แดง ชื่อสีแดงเหนือหัวของเขาดึงดูดสายตาเกินไป หากเขาไม่หาวิธีจัดการกับมัน ทุกการกระทำของเขาจะดึงดูดความสนใจของผู้เล่นรอบข้าง ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะต้องใช้ไอเทมนี้เร็วขนาดนี้ ซื่อเฟิงเอา Demon Mask ออกจากกระเป๋าของเขา เขาไม่สามารถช่วยแต่ส่ายหัวและหัวเราะ หากเขาไม่มีไอเทมนี้ เขาจริง ๆ จะมีเวลาที่ยากลำบากในการแก้ปัญหาเรื่องชื่อสีแดงของเขา หลังจากสวม Demon Mask ซื่อเฟิงปรับรูปร่างใบหน้าของเขา รูปร่างใหม่ของเขาแตกต่างมากจากตัวตนเดิมของเขา ในเวลาเดียวกัน ชื่อสีแดงของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว หากคนอื่นไม่มี observation skill ระดับสูง พวกเขาจะไม่สามารถเห็นผ่านการปลอมแปลง หลังจากยืนยันว่าไม่มีปัญหา ซื่อเฟิงวางสามเหรียญทองที่เหลือของเขาใน Virtual Trade Center เหรียญเงินแต่ละเหรียญขายในราคา แปดสิบ Credits ตามระดับการแข่งขันปัจจุบัน ตราบใดที่ Assassin's Alliance ประมูล Forging Design ได้ กิลด์ระดับแนวหน้าและกิลด์ระดับ สอง อื่น ๆ เหล่านั้น ไม่อาจจะนั่งเฉยได้ การแข่งขันตอนนั้นจะบ้าคลั่งมากกว่านี้ ซื่อเฟิงไม่กังวลว่าสกุลเงินเกมของเขาจะไม่ขาย เมื่อซื่อเฟิงกำลังจะออกจากโรงแรม ความตระหนักกระทันหันผ่านเขาไป เขาเคาะหน้าผากของตัวเองเบาๆ ฉันลืมเรื่องนี้ได้อย่างไร ตอนนี้ที่ฉันมี Demon Mask ฉันจะไม่ใช้มันอย่างเหมาะสมได้อย่างไร ซื่อเฟิงเผยรอยยิ้มสดใส ฉันขอบคุณพี่เยเฟิง หากคุณชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะใช้ Demon Mask เพื่อวางแผนบางอย่างอันชาญฉลาด เขาจะทำอะไรต่อไปเมื่อมีเครื่องมือแปลงร่างที่potent ขนาดนี้ ติดตามความตื่นเต้นต่อในบทที่ เจ็ดสิบแปด Black and White Intertwine Black and White Intertwine สนับสนุนการอ่านนิยายแปล โดยการซื้อหนังสือ ภาค ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม ภาค ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม ภาค ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม ภาค นาโนมาชีน รวม ภาค นาโนมาชีน รวม ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป